ป๊าด ตุ้ยคำใหญ่ๆ โลด อื้อหือ เพิ่งมาจากโรงเรียนพี่น้อง คึดอยากก็เลยแบบตำกิน สวัสดีครับพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้พบกับช่องน้องอ๊อด channel อีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้น้องอ๊อดนะครับ หรือว่าครูอ๊อดเนาะ สิพามากินตำบักหุ่งกับดักแด้พี่น้อง เอ้ย ตำบักหุ่งเผ็ดโสตายคือเก่าพี่น้อง สูตรครูอ๊อดนะครับเนาะ มาซิมเบิ่งพี่น้อง ว่ารสชาติสิถืกใจบ่นะครับเนาะ ป๊าดพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จากติ๊บใหญ่ อ่ะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวขอซิมมันตำบักหุ่งก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ป๊าด ตุ้ยคำใหญ่ๆ โลด อื้อหือ เพิ่งมาจากโรงเรียนพี่น้อง คึดอยากก็เลยแบบตำกิน เห็นดักแด้น้อยในอันตู้เย็นพอดีพี่น้อง ก็เนี่ยพี่น้อง อื้อหือ เผ็ดโสตายถืกใจพี่น้อง ฮู้เจ้าฮู้จักดักแด้บ่พี่น้อง ดักแด้นะครับเนาะ ผู้เฒ่าพึ่งสาวหรอกครับพี่น้อง ดักแด้น้อย แซ่บ มันเป็นมันๆ แหม อื้อหือ โอ้ย ส่วง ส่วงพี่น้อง ป๊าด กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน แซ่บคัก เผ็ดโสตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง เพราะว่าตำเองเนาะ เอาเรื่องจากไผบ่ได้ <laughs> ก็ว่าไป กินข้าวนำกันพี่น้อง อื้อหือ ดักแด้ ผู้เฒ่าสาวหรอก แต่น้อยนี่ข่อยมักมากพี่น้อง ผัดดักแด้ ใส่ใบกะเพราก็มัก คั่วกินกับข้าวก็มักพี่น้อง คั่วกินกับข้าวก็มัก ชุดก็ยังบ่เปลี่ยนพี่น้อง หิวข้าวแฮง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ตำเอง เผ็ดโซตาย อื้อหือ ดักแด้ แฮ่งกินแฮ่งมันพี่น้อง อื้อหือ กินข้าวนำกันเด้อ เนาะครับเนาะ กินข้าวนำกันครับ ตุ้ยกินคำใหญ่ๆ พี่น้อง ป๊าด อื้อหือ ตามด้วยดักแด้ อื้อหือ ถูกใจ ถูกใจคัก ถูกใจแน่พี่น้อง ป๊าด อื้อหือ ตำด้วยดักแด้ แซ่บ อื้อหือ สองนิ้วบ่พอพี่น้อง ห้านิ้วเดียว ข้อยมักดักแด้แฮง ปั้นข้าวเหนียว ป๊าด กินผู้เดียวพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว กินหลายคนแซ่บหลายคน เพิ่นว่าจั่งซั้น เพราะว่า อื้อหือ ปอบยึดดอกเนี่ย อื้อหือ ข้าวนำกันเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย โอ้ย ถืกใจพี่น้อง เหลืออีกถุงหนึ่งพี่น้อง ดักแด้ มื้ออื่นน่ะสิผัดดักแด้ ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบหอมก็ได้ ผู้ใดยังบ่กินข้าวมา มากินนำกันเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ ตะกี้เนาะ กินหลายๆ คนแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่บ่ค่อยเป็นเด็กน้อย มา แซ่บ ยังกินกับดักแด้เข้ากัน ถูกใจแฮง ตำบักหุ่งกับดักแด้ ผู้ใดบ่เคยลอง ลองเด้อพี่น้อง อันนี้ดักแด้แบบสดๆ เลยอะ เพิ่นสาวมาใหม่ๆ พี่น้อง ทุกมื้อนี้ดักแด้แพงเด้ โลละ 100 นะครับเนาะ สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยนี่ โลละ 20 ตามยุคตามสมัยครับ มา ฟินเลย <laughs> ข้าวแลงนำกันพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน ป๊าด อื้อหือ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง มา ดักแด้พี่น้อง ป๊าด ถาดบักอย่างใหญ่ มา โอ้ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ข้าวแลงแล้วนี่ เลิกโรงเรียนมาแบบใส่เลย ตำบักหุ่ง ดักแด้ โอ้ย เผ็ดโตตาย ถืกใจ อื้อหือ นะครับเนาะ หิวโพดหิวโพพี่น้อง ป๊าด สิหมดแล้ว อื้อหือ หายหิวคักพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียวตาม แซ่บ ตำบักหุ่งดักแด้พี่น้องมื้อนี้ เผ็ดโตตายคือเก่านะครับเนาะ สิหมดแล้ว ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ว่าข่อยสิมาเฮ็ดอีหยังสู่กินนะครับเนาะ โอ้ เผ็ด บอกบ่ได้เลยมื้อนี้ <laughs> จั่งใดก็ฝากช่องอันน้องอ๊อด channel ไว้เด้อพี่น้องเนาะนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข่อยหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ข่อยไปแล้วครับพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ ป๊าด กินต่อกันพี่น้อง